องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะมอบถุงยังชีพและเจลแอลกอฮอล์น้ำให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนในเขตพื้นที่ตำบลแม่ปะค่ะ ที่บริเวณโรงเรียนผู้นำเมืองแม่ปะ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด นายมานพยะเขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะพร้อมด้วย เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะและอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนในเขตพื้นที่ตำบลแม่ปะ ได้ให้การต้อนรับนายชัยวุฒิบรรณวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เดินทางมาเป็นประธานในการมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งให้แก่เจ้าหน้าที่อสมในเขตพื้นที่ตำบลแม่ปะพร้อมกันนี้ยังได้มอบเจลแอลกอฮอล์น้ำไว้ให้ใช้งาน นายมานพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะกล่าวว่าต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อสมตำบลแม่ปะทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจลงพื้นที่ทำงานคัดกรองเป็นแถวหน้าในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จึงมีการมอบถุงยังชีพในวันนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้ที่ปฏิบัติงานจากนั้นได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านห้วยกะโหลกและบ้านห้วยหินฝนเพื่อดำเนินการมอบถุงยังชีพตามเวลาและตามความเหมาะสมด้วย